ไปกินแหนมเนืองที่เวียดนามกัน ก็เป็น feel แบบแหนมเนืองต้นตำรับเลยนะ เราก็สั่งมาแต่แหนมเนืองอย่างเดียวนะ ไม่ได้สั่งอย่างอื่นมาเพิ่มเลย พอตอนเขามาเสิร์ฟเท่านั้นแหละคือตกใจมาก เหมือนที่นี่เขาก็จะเสิร์ฟตามจำนวนคนที่มานะ อันเนี้ยหน้าตาเหมือนแยมส้มมาก ส่วนอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบหมูแล้วก็คล้ายๆโรตีกรอบเลยอะแป้งที่นี่ก็ไม่ได้แช่น้ำแบบบ้านเรานะ เราก็แอบตกใจผักสดนะ เหมือนเขาให้ผักสดมาสองจานเลยอะเขาก็มาถามนะว่าทำเป็นไหมให้สาธิตวิธีการกินให้ดูไหมเราก็อ่ะจัดไปเขาก็ใจดีทำให้เราดูด้วยนะ เราก็พูดกับเพื่อนนะว่าถ้าเขาไม่ทำให้เราดูแล้วเราทำเองอะเราจะทำวิธีการคล้ายๆเขาไหมซึ่งเอาจริงก็ทำคล้ายๆกันนะ แต่อาจจะแบบว่าผิด step ไปนิดนึง อาจจะใส่อันนู้นอันนี้ก่อนหลังกันแบบไม่ถูกต้องตามลำดับ แต่ก็ไม่เป็นไรโดยรวมถ้ามันกินได้ก็ถือว่าโอเค เขาก็สาธิตทุกอย่างให้เราดูแบบช้าๆ ไอตอนม้วนเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่พวกเราทำไม่เหมือนเขามากที่สุด แล้วก็น้ำจิ้มนี่เหมือนกัน ถ้าเขาไม่ทำให้ดูก็อาจจะปรุงไม่ถูก signature ความอร่อยอยู่ที่ซอสแดงๆอันเนี้ยแหละ มันจะทำให้รสชาติเผ็ดๆหน่อยนึง พอผสมกับไอที่มันเป็นคล้ายๆแยมส้มแล้วก็อร่อยดีนะ อ่ะแล้วเขาก็บอกว่าให้เราลองกินดู ก็ไม่รอช้าเอาอันที่เขาทำเนี่ยแหละมาจิ้มกินดู จะบอกว่าเฮ้ยมันอร่อยมาก อร่อยแบบอยากให้บ้านเรามีแบบเนี้ยเราก็ไม่รอช้า